สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารเนาะ เดือนตุลา วันที่ 15มื้อนี้ นี่คือเป็นการ ทำงานตามเคยนี่คือช่วงโอพี่น้องเอ้ยคือ นี่คือเป็นช่วงทำโอทีเนาะ ก็สู้ดิ้นรนไปเรื่อยๆทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็มาออก คลิปแบบ ขอบคุณทุกคนเนาะ ที่เขามาดูคลิปและมากดติดตามให้เนาะทุกคนเนาะก็ขอมาขอบคุณพี่น้อง ที่มากดติดตามและกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็มีเพื่อนทั้งช่อง YouTube ก็300กว่าคนพี่น้องเอ้ยเพื่อที่มันดูพันจักปีใดเนาะ กายาพี่น้องเอ้ยคอยเฮ็ดไปเรื่อยเนาะคือ3ปีเนี่ย4ปีเนาะที่ดิน YouTube มาเนี่ยคือเพื่อนบ่มีเทื่อเนาะก็มาดินจริงๆจังๆก็2ปีกว่าแล้วเนาะจังมีเพื่อนขยับเขยื้อนมาได้300กว่าคนตอนนี้ ก็ถือโอกาสนี้ละ มานั่งทำงานไปนำไลฟ์ขอบคุณไปนำ ขอบคุณพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวทั่วโลกเนาะที่มากด ติดตามให้ช่องเนาะ ก็ถือโอกาสนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานไปนำ คลิปก็ไร้สาระนี่พี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็ถ่ายกับเขากินข้าวเท่านั้นแหละเพราะว่าคนทำงานบ่มีเวลาเลยไปรอ ถ่ายสถานที่อื่นไกลๆหรอกพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ถ่ายกับบอนพักบอนเช้าเนาะแต่ละมื้อก็ได้มันก็เป็นการน่าเบื่อเนาะทุกคนเนาะ ฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามให้พี่น้องเอ้ยกดติดตามไป เดี๋ยวสิกด ติดตามมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วกดออกได้พี่น้องเอ้ยก็อยู่ให้กำลังใจกันแน่นอนบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ กดติดตามพาไว้ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะอะไร มีเพื่อน เพื่ออะไรเพื่อนมันดูเป้าหมายหลักพันนำเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ จักปีใดละ1,000เนาะพี่น้องแต่2ปี ที่เริ่มถ่ายลง YouTube นี่2ปี ได้เพื่อนมา390กว่าคน แต่ลงคลิปไป200กว่าคลิปเลยทุกคนเลยแต่มันบ่มีคลิปปังดอกพี่น้องเลยแต่ว่าก็ลงไปเรื่อยเนาะ นี่ก็มาถ่ายไลฟ์ทำงานเนี่ย กำลังถ่ายได้อยู่พี่น้องเลย เตรียมพิมพ์มือนี่แหละ ไลฟ์เตรียมลงมือพิมพ์มือเนาะ นี่คือเป็นช่วงโอ้พี่น้องเอ้ยคือของถ่ายไลฟ์มันสิบ่ชัดแจ้งดอกเนาะ มันสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีหยังเว้าดอกฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากให้กำลังใจกันในพี่น้องเอ้ย เพราะได้มีโอกาสผ่านนำเพิ่นแน่เนาะ ลุ้นอยู่ว่าเบิดปีนี้ ตอนแรกๆเนาะเริ่มดีเนาะว่าเบิดปีนี้สิบ่ไล่บ่ผู้ติดตามพันบ่ไล่พี่น้องเอ้ย2ปีมาไล่300กว่า เข้าปีที่3แต่ว่า บ่ผ่านดอกคิดว่าแต่ขอบคุณแหละที่ทุกคนเข้ามากดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อถือโอกาสขอบคุณทุกคนเด้อที่มารับชมคลิปเนาะพี่น้องบาย